วันนี้เรามาทำครีมลบรอยครีมขัดตาไฟยาขัดสีรถกันดีกว่าครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็มีแค่ 3 อย่างเพียงเท่านั้น ขวดสีน้ำเงินนั้นเป็นสีไม่เกี่ยว น้ำสีขาวๆนี้ก็คือเบสของครีมที่ผมผสมขึ้นมาเอง ตัวนี้ก็จะเป็นผงขัดนะครับทำหน้าที่ขัดลบรอย ปรับพื้นผิว ส่วนผงสีครีมนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสร้างเบสเนื้อครีมนะครับทำหน้าที่ในการทำให้เนื้อน้ำยาเนี่ยเป็นครีมขึ้นมา